เป็นไงบ้างความรู้สึกขึ้นเข้าครั้งแรกดีไหม
ก็ดีครับความร้อนขึ้นนิดหน่อย
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กับผมนะฮะ นัสจ๋านะครับผมวันนี้เราก็ มาลงหน้างานนี่นะฮะบนเขาเลยนะ
ได้บก
เดี๋ยวบอก เขาปักนะฮะ บนเขาปักไปเลย นี่นะค่อนข้าง ได้คอนเทนต์นิดหน่อย สำนักสงฆ์เขาทรายนะครับบนทางเขาปักนะครับผม ลองดูนะว่า รถเสียมอสนะครับ เป็น XZ นะครับ360นะฮะขึ้นไหมฮะ
จมไปแล้วครับตอนนี้
จมไปแล้วครับผม โอ้ ไป ไป แป๊บนึง เอาเลยล่ะ ไปเลยไหลหมดเลย นี่ครับยุบนะ อ๋อ ยกหน้าได้ไหม จมลึกนะทุกคน โอ้พอได้เลย เรียบร้อยดับครับผมไม่เป็นไรตัดมา ทางค่อนข้างชันนะครับตรงนี้ครับใครที่ว่าวิ่งเส้นปราจีนเขาปักโคราชเนี่ยจะรู้ดีนะฮะ ว่าทางมันชันนะอุทยานทับลานนะครับผม เราได้เอาหินนะฮะมาลง ทางฉุกเฉินครับผม ทางค่อนข้างชันนะฮะ ไปเร็วเลยฮะ เฮ้ยลมรั่ว อ๋อไม่ใช่ยิงช็อปอ่ะ ทางค่อนข้าง หวาดเสียวนิดหน่อยครับผม เอาเรื่องอยู่นะครับดูรถที่ลงมาครับ พอได้นะ ทางเป็นไงบ้าง
เจ๊ถอยอยู่โคเช่บนนี้นะไม่ต้องลงไปนะตรงตัวแม่
อ่า
เดี๋ยวก็เด้ายิกเลย
อ่า
คันสามหกเลยสองคันอ่ะ
อ่า
มันเด้ายิกเลยนะไม่มีแมคโครเลยบันไลเลย
<laughs> เป็นไงบ้างความรู้สึกขึ้นเข้าครั้งแรกดีไหม
ก็ดีครับความร้อนขึ้นนิดหน่อย
มาดูนะ36นะฮะ FXZ นะครับเซมอสนะครับยุทธนานะครับผม ทางค่อนข้างชันนะ โอ้ยอัดได้ดุมากเลยอ่ะโอ้ ยอดเลยทุกคน นี่ครับก็ remap นะฮะ เป็นจูนบายอาร์ตครับผม จูนบายอาร์ตบ้านวรรัตน์นะฮะ เสียอาร์ต เดี๋ยวจัดให้นะครับผม ทางค่อนข้าง สูงนะคน ดูกันนะว่า นี่ครับต้องดึงออกมาตีฝาท้ายครับ โอ้ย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 ยกเฮ้ยยกล้อทิ้งครับ โอ้ยลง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  ลงลง อ๋อนี่ครับต้นครับผม แล้วนะครับ นี่เราก็จะไปทำการตัดหางนะทุกคน คลิปเร็วๆครับสดๆครับหมดครับกระบะเกี้ยง ไปรอดูตัดหางกัน การตัดหางนะครับ ตัดหางครับเพื่อจะทำตัวแม่นะครับผม เราวิ่งทั้งงานด้วยครับได้ทั้งคอนเทนต์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกัน นี่ครับก็ ตัดหางกันตรงนี้เลยนี่ผมถือกล้องตรงๆเลยนะทุกคน ถือกล้องตรงๆเลยดู มันก็ค่อนข้างชันนะ รถลงมานี่ก็ต้องใช้เกียร์ต่ำนะ เป็นข้างบนนี่เป็นจุดพักรถนะครับผม ไอ้ตรง เส้นนี้ทุกคนถ้าคนผ่านแล้วผ่านมาคงจะรู้จักกันดีครับ ชุดแล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ต่อไปก็เป็นนู่นครับเจ้ายักษ์ใหญ่นะฮะคันผมเองฮะ ตรงนี้ครับ นี่ก็เอาตัวแม่เข้าไป ลงมาฮะ ลงไปแล้ว ลงไปแล้วล่าง แล้วก็เป็นดัมตัวแม่ฮะ นี่พวกพี่เขาก็ใช้สโลลงมากันนะฮะ ดูนะฮะ เอาแล้วคอนเทนต์นะเอาคอนเทนต์นะ ฮะ เป็นกลางสูงนะฮะ เอาละครับเอาละครับผม ลำบากแมคโครครับ ไม่ลำบากครับสู้ต่อไปครับ สู้ครับสู้ต่อครับ ว่ายังไง ว่ายังไง เอาขึ้นไหมขึ้นไปดิ ขึ้นไปดิ ได้อยู่ครับ เราก็มาดูการกระเด้าต่อนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงฮะ เอาได้ไหม ควันท่วมเลยควันท่วมเลย นะครับต้องลำบากแมคโครแน่นอนเลยครับงานนี้ใช่ไหม งานนี้ลำบากแมคโครไหมเนี่ย ลำบากแมคโครไหม
ไม่เหลือครับเสียตูดแน่นอนครับงานนี้ยังไงก็เสียตูดเชื่อ
นี่ครับ ดำลงเลยดำลงเลย ขาด มันขาดว่าเบรกว่ะ
พักกันไหนไม่
เขาก็ยังฝืนกระเด้าต่อไปนะครับผม
มันจะขามันจะแขวนนั่นน่ะ
ลงลงลง ยอมเสียตูดไปเถอะทีเดียวไม่เป็นไรหรอก
เสียตูดไปหน่อยนึง
เอาลงให้สุดดิ ตะบ้า มาเรื่องมาเรื่อง แป๊บ ยกดำก่อนยกดำก่อน ยกดำก่อนเอานี่ออกกันดิยกดำก่อนเดี๋ยวดึงออกให้ ยก เอาเสียตูดจนได้นะครับนี่โคดันขึ้นไปเลย ลงมาทำไมแม่โค นี่ครับ ต่อไปคิวผมแล้วครับผม